เอา ชาวแตงอ่อนเจ้าเฮ็ดหยังน่ะสิค้นเอกสารลับบ่
แม่นคนไว้จังเกิด
เอก
นางอ้อยอะนะ
อ้าวคือว่าสั้นบาทนี่มีเอกสารลับอีก มันเป็นอะไรเอกสารลับหึ โอ้เดี๋ยวเถอะเพียงมันลายอันแท้นี่
ของเพิ่น ผู้คนถึง
ว่า เด้อ
ไว้ ไว้นี่แหละ
อืม มีเอกสารลับ What the สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาลี่ก็มาเชิญชาวแตงอ่อนอีกแล้วพี่น้องเนาะหลังจากเมื่อวานนี้เฮาบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นเทื่อได้พี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ค่อยเข้ามาเมื่อวานเมื่อวานนี้เฮาไปทางพูนทางบ้านน้องแต่ มามื้อนี้ก็มากับสาวน้ำสองคนพี่น้องเนาะเพิ่นอยากมานํสาวน้ำก็ได้ เพิ่นว่าอากาศหนาวไปนี่อยากมานํเพิ่นว่าก็เลยชวนเพิ่นมาให้เพิ่นมานํเนาะพี่น้องเนาะ มาหาชาวแตงอ่อนมื้อนี้ก็จักเพิ่นไปไสพี่น้องเนาะยังบ่เห็นเพิ่นอยู่ตอนนี้ หรือว่าเพิ่นอยู่โกนบ่พี่น้องเนาะไปเดี๋ยวค่อยสิไปเบิ่งอยู่โกนเด้อไปเบิ่ง นี่ ฮะ
สบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
จะได้เจ้าอยากอยากไปน้ำข่อย
อยากไปหั้นแหล้วบ่ได้ไปนำกวนตะเฮงแหละก็อยากมาเปิดหูเปิดตาอยากมาเบิ่ง ชีวิต แบบว่า
ชีวิตอันข่อยไปถ่ายคลิปบ่
แม่นว่ามันลำบากส่ำใดแหละก็มัน
เป็น
เพื่อสิได้เงินมาแต่ละบาทหั้นนะพี่น้อง
เป็นหนาวบ่
เว้าจนน้ำลายเปียกเบิด <laughs> เพราะนั้นยัง เอฟ ซี ยังบ่ค่อยเบิ่งหั้นนะพี่น้องแต่ว่าถ้ามี
ไป
ยอดวิวฮักก็คือสิมีกำลังใจกว่านี้เนาะแต่ไหนก็ให้เอฟ
อืม
ซี พี่น้องฝากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเข้ามาเบิ่งหน่อยปะ
เออ เบิ่งให้ดิสาวแตงอ่อนแล้วเฮ็ดหยังอะน่ะ หืม เอ้า เฮ็ดหยังอะน่ะ ลี่ลมบ่
มันหนาวแม่นหลี
โอ้แล้วลี่ลมแต่หน้าเว้ย
ตะกี้เออกับพ่อนอนดินอยู่ได้เนาะ
เออ
แต่ว่าหลีลมแล้วลมมันพัดกายได้เนาะ
แม่น
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งขอลงน้ำได้บ่นี่
ไปลง ลงไปหลี
เอ้ามากล้องมาไปสิสัมภาษณ์แล้วนี่ อ่านี่เด้อ ลี่ลม เออ
บ่ลมติคะนะฮะ
บ่ลมดอกลมผ่านกาย ฮะสบายดีแท้แตงอ่อน
สบายดี
เออที่โต บ้านนี่บ่ได้เข้ามาบ้านนี่เนาะเป็นจังได คิดฮอดเขาได้เนาะ
แม่น
แม่เฒ่าก็จมหาบ่
บ่เย็น แม่นเพิ่นก็จมหาอยู่
เออ
บ่บดก็บ่เข้ามาเพิ่นเว้าลีก็บ่เข้ามาเพิ่นว่า
บ้านนี่ไปทางอื่นก็เลยบ่ได้เข้ามาบ้านนี่
แม่น
เออที่โต
พิงแหลดีกว่าได้กว่าหนาว
พิงแรด เมียข่อยไปกิงแรดนะ
แม่น
อ๋อกินแล้วบ่กับข้าว
สิตำบักหุ่งแต่เช้า
กินตำบักหุ่ง
แม่น
คักตำบักหุ่งบ่ ลูกไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ก็ได้
บ่คักก็บ่มีแนวกิน แม่น เพิ่นไปโรงเรียน
อืม ลูกไปโรงเรียนพี่น้องเนาะ อ่าที่เจ้าผักก็เริ่มใหญ่แล้วเด้ถ้าแต่อ่อนแต่เจ้าก็เนาะ
โดย
วานนี่ไปเวียกบ่วานนี่
แม่น ไปเรือนลุงแก้ววาน
เพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ
เขามาขอลูกสาวเพิ่นเด้
โอ้เพิ่นเดาเอาลูกเขยบ่
แม่น
เพิ่นเอาลูกเขย
โดย
ก็เลยนั่นนำเพิ่น
แม่น เพิ่นบอกแล้วก็ไป เอื้อยน้องเด้
เออ จะเป็นเอื้อยน้องเพิ่น
แม่น
คนหลายบ่เมื่อวานนี่
หลายคนนะเขาผูกแขนเด้ บอกให้เขาผูกแขนลูกสาวเพิ่น
โอ้ ไผอันเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่กันกิน
หมู่เขาเอามา ทางผู้ชายมามอบให้ผู้หญิงเด้
บ้านใดนะผู้ชาย
มันละเก่ง
เออบ้านนาเจ็ด อยู่ทางใดบ้านนาเก่งเนาะบ้านอ๋ออยู่ทาง ทาง อันข้างเขาอันในโรงงานน้ำน่ะแม่นบ่
แม่น
โอ้ บ้านนาเก่งกับโพนสว่างก็ใกล้ๆกันนึงเด้นี่
ใกล้กันนั่นแหละ
คนคนมาหลายบ่บ้านนาเก่งบ้านนี่
โดยเต็มคันรถ
เออ
ขึ้นรถจักรก็มี เขาขึ้นรถจักรมา วัยรุ่นหมู่เขาหั้นแหละ
โอ้ ดีดีดี เจ้าก็พากันไปเบิดเฮือนบ่
แม่น
น้องอ้อยก็ไป
ไปเพิ่นก็
โอ้ไปคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงอาจสิอันรบกวนแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่ามัน มันอยู่ใน ในโอ่งก็ว่าได้ มันแต่ว่ามันลบลมได้ดีได้เวลานอนลงแม่นบ่
แม่น ลม แม่น
บ่ได้ลมได้นี่เวลานอนลงเนี่ยนะ
โดย
เพราะหาอันมากวบไว้พู้น นอนเฉยบาดนี่บ่มีไผก็บ่เห็นก็นอนเนี่ย
แม่น เขาสิเอิ้น
เออดีแต่พี่น้องเนาะสาวแตงอ่อนฉลาดอยู่เด้นี่มานอนลมๆอยู่นี่ นอนรีลมว่าซั่นซะ
แม่น
กินตำบักหุ่งกับข้าวว่าติ
โดย
เออ ข้อยบ่ได้เข้ามาวานนี้บ่มีไผบ่มีไผเข้ามาบ่
บ่มีไผหวาน
อืม ข้อยบ่ได้เข้ามานะบ่มีไผเนาะ
โดย
ข้อยก็ไปทางเชโนพู้นละมาค่ำเลยบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่ได้มาจอบเลา ชุดใหม่บ่นี่
แม่น
เสื้อทางนอกนะเสื้อเจ้าเองเนาะ
แม่น
แม่นบ่
มะนาวเลยชวนกัน
สาวอ้อยได้รับบ่มีเสื้อนุ่งบ่
บ่มีเสือกันยาว
เสื้อแขนยาวบ่มี
เลย
เวลาเราลงเฮียนเด้ลงเฮียนไปไหน
เสือเสือกันฉันนั่นเลยสีขาวแล้วมันบ่มี
อ๋อแต่สิบ่แข็งตายบ่บาดนี้พี่น้อง
ส่วนกันนาวแล้วก็จมหาอยู่บ่มีหาใช้เสือกันยาว
บ่เห็น บ่เห็นเพิ่นเนาะมื้อนี้
อืม
ล้มแล้วผมต้นไม้อยู่ที่ล้มเนาะ
แม่น
นอนห่มผ้าแล้วกลางคืนมาเขานอนในพาลูกเขานอนใน
เลย แม่น
นอนนอกบ่ได้เด้
ลม
โอ้ พาลูกเขานอน ใน
เลย
นอนนอกผัด อันตราย
แม่น
จังหน่อยเป็นไข้อีก เบิดงานจ้างแล้วก็อยู่แต่เฮือนแล้วบัดนี้เนาะ
เลยอยู่ในเฮือนทุกที่ดินวัฒนะ
เพราะว่าไปลิ้นก็บ่ได้ไปเลยเด้ซุมื้อนี้เช้าล่ะ
แม่น
เช้าคัดคักแล้วเนาะ
เลย
เพิ่นก็เช้าต่อแย่เจ้าล่ะบ่
เช้าแล้ว
เช้าต่อแย่เจ้าล่ะ
แม่น
อ๋อ ดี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  เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเบาลี่สิ เพื่อเราขึ้นเบิ่งบ่อนนอนเราพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ว่าจากเบิ่งบ่อนนอนชาวแตงอ่อนเด้เพิ่นว่าไปขึ้นไปเบิ่งอยู่ในนะ เดี๋ยวสาวน้ำเราก็นั่งก็จอดอยู่นี่เฮ็ดหยังสาวน้ำ
ยิงแหลดได้คนหนาว
คิงแดด
เห็นแล้ว
โอ้สาวแตงอ่อนเราฉลาดเราลงมานอนนอนในอันนี่นี่ วันหยังมื้อนี่
มันสุก มัน
ประหัส
มันสุกได้
ชุกบ่ ชุกชุกชุก
ลืม
เด้ นี่เด้พี่น้องเนาะตัวใดเอ็นแก๊สมีมันเบิดแล้วจะก็เก็บจูดนี่เด้อสะดอน
เอา
โอ้
ชะหานั่นน่ะเสือขยาว
อยากได้เสื้อแขนยาวบ่
เสือ
เอาเด้
เดี๋ยวว่าเก็บเด้อว่าชะอะไรเมื่อ
นี่ หาเสื้อแขนยาวนุ่งเสื้อที่ว่าที่ว่าพับไว้นะบ่
แม่น
โอ้ เอออยู่ในก็แค่แน่ได้นี่เนาะผ้าได้มีผ้าผ้าผืนเดียวที่ค่อยซื้อให้นั่นล่ะพี่น้องเนาะ บ่ได้อุ่นแค่แม่นบ่ซื้อให้แล้วบ่ได้อุ่นเลย เออ โอ้เนี่ยรูปบ่เฒ่า ได้เอารูป อ่าแต่เหลือแต่รูปถ่ายพี่น้องเนาะ ว่านี่เด้อ
หาเชือกยาวบ่มีเชือกยาว
บ่มีเสื้อแขนยาว
มีเชือกตัวนี้เป็นเงิน
อันเด้เข้ากับเพิ่นจกแล้วเด้พี่น้องเนาะจกหนึ่งล่ะ เข้าไหม้เด้นี่นะ
แม่น
บ่แม่นข้าวเก่า อืมๆ
หา
เป็นหยังนั่นอยู่หั่นน่ะ
นี่หาเบิ่งใบจะเกิด นางอ้อย
ใบแจ้งเกิดบ่
แม่น
ใช้เบิ่งดู
เพิ่นเฮ็ดขาดบ่
แม่นบ่น่ะ เบิ่งดู
อ่าน
เอกสารลับพี่น้อง ใช้
แม่นบ่
ชื่อชื่อจะได้นางอ้อยนะ
คำพร
นางคำพร
แม่น
สินสงครามบ่
แม่นเพิ่น
เอ้านามสกุลมาได้ใช้น่ะ
จักน้ำเพิ่นเพิ่นใช้เองนะ
ฮะ
เพิ่นใช้เองว่ะ
บ้านนิคมบ่เราเกิด
บ้านนี่แหละฮอด ไปเซ็นอยู่บ้านนิคมพุ
อ้าว
ไปเซ็นอยู่พุ่นบ้านนี่เขามาเซ็นให้เดี๋ยวเพิ่นเซ็นอยู่พุ่น
เป็นหยังเพิ่นยังบ่เซ็นให้
เพิ่นเอาแพงเพิ่นว่า
เออสิอ่านนี่ ปีสองพันสิบหก เบิ่ง
เดือนหาได้เพิ่น
ปีสองพันสิบหก เจ้าจื้อเฉยเนาะ
ชื่อคือ
เบิ่งเด้อข่อยสิไล่เบิ่ง สองพันเช้าห้า เช้าหารสชาติพี่น้องเนาะ ห้า ลบ สองสี่หก เก้าปี นางอ้อยนะ โอ้ยพี่น้องเนาะว่าเดี๋ยวนางอ้อยสิบเอ็ดสิบสองปีเจ้าก็ได้ นางอ้อยเก้าปีนึงเด้อพี่น้องนะ หลงแล้ว สาวจังอ่อนเจ้าหลงบ่ เจ้าหลงปีลูกบ่
แม่น แม่น
ตายโลดพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็บ่ยากในเงินแต่ไม่ทาว่าว่าสิบเอ็ดปีเรา
เราเกิดปีสองพันสิบหก
เดือนหาบ่
ถ้าสองพันเจ้าหกจังฮอดสิบปี
แม่
เด้อ นี่นะ วันที่เก้าเก้าเดือนห้าปีสองพันสิบหกเราเกิดนะ บ้านบ้านเกิดนะแม่นบ้านนิคมเมืองชุมพรแขวงสะหวันนะเขต ท้าวบุญทรสิงห์สงคราม พ่อนะ อ๋อเรามีฉันเรามีนามสกุลอยู่
แม่
เนาะที่แท้นะ เออเออเออ
ที่นางพรบันไม่เท่าเอิ้นอ้อยแล้วเอิ้นอ้อยเลย
นางอ่อน ชื่อนะอาชีพ เออเออเออพี่น้องเนาะ ใบยั่งยืนการเกิด ใบแจ้งเกิด
กับใบนี้แล้วเพิ่นแล่นให้ลูกเพิ่นกินเงินเดือนค่ะ
แล้วแล่นเข้าได้อยู่
แม่น
ฮะ
ก็ใบนั่นแหละเขาให้เห็นใบแจ้งเกิดเพิ่นแล่นได้กินเงินเดือนค่ะ
ลูกเพื่อนได้กินอยู่วะ
ได้กินนางอ้อย
ตอนนั้นน่ะ ฮะ
ได้กินเดี๋ยวนี้ก็ยังได้กิน
อ้าว ได้อยู่วะได้ได้เงินนะพ่ออยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้
ก็ได้แล้วยังบ่ฮอดสิบแปด มัน ยังบ่ฮอดสิบแปดปี
โอ
ยังได้กินอยู่เพิ่นว่า
้
ประมาณสิบแปดปลายสิบ
นี่ได้เรามีอันครบได้พี่น้องเนาะใบเกิดใบยังก็ครบ เอกสารลับ สาวแตงอ่อนกำลังเปิด นี่นะ นางหัก ผู้แจ้งเกิดนะ สายสัมพันธ์เป็นแม่เฒ่า ชื่อพยานผู้ที่หนึ่งนางตุ๊กตา เออสาวตุ๊กตาตะกี้นะเรา อันนั้นเนาะ สิบห้าปีตะกี้
แม่น
เดี๋ยวนี้ก็ กำลังเช้าสามปีเนาะสาวตุ๊กตาเนาะ
แม่น
มันบ่ โอ้ พี่น้องเนาะ แสดงว่า นายบ้านนั่นนี่ เช่นนายบ้านตรงบางแง้ว เดี๋ยวพี่น้อง มาถือไว้คอยจะถ่ายรูปมาก่อน เอกสารลับได้นี่ ก็จะเปิดเอกสารลับสุดยอดเอาไว้เอาไว้ เจ้าก็ยังเก็บไว้อยู่เนาะมูลมังมรดกทั้งทั้งขังขยาแล้วนี่
แม่น แม่นยันลูกเพิ่นมาแล้วลูกเพิ่นสิเอาเด้
เธอลูกมันเอาไว้แลกเอาเงินบ่
แล้วเพิ่นว่า ให้ไว้ให้เพิ่นเพิ่นว่าของ
ของพ่อเพิ่น
ของพ่อเพิ่นแม่น ไว้ที่มาเล่าอ่ะ
ของโบราณโบราณพ่อเพิ่นแล้วเพิ่นบอกไว้ให้ไว้เพิ่น
แม่น
นั่นบ่
แม่น
เออดีดีดีใช่แน่นอนเลย
เงินค่าหัวเราบ่ได้ชนดอกนะหมอบหันเนาะน้องหมดเพิ่นน่ะ
อ๋อมูลมังสังกยาตัวอื่นแล้วมีแต่ว่าไว้ให้ไว้ให้อันเจ้าเอ้ยไว้ให้เพิ่นบ่เพิ่นบอก
แม่น
อืม ดีแล้วสาวแตงอ่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังก็ได้
โดย
ปัดติดเด้อลูกอยู่อยู่กันลำพังลูกกับลูกกับเต้า
แม่น
เห็นเอกสารก็คิดฮอดแล้วแล้วบัดนี้เนาะเจ้าเนาะ
โดย
อื บ่มีเฮือนครัวนี่แหละพี่น้องเนาะกับน้ำเด้
บ่มี
อพี่น้องแต่เอฟ
คำน้ำ
ซีท่านใดที่ว่ายังมีความสงสารผู้ อันเป็นแม่ไม้แล้วก็นั่นเนาะพี่น้องเนาะ ในใจก็อยากให้เพิ่นได้เงินได้คำมาแล้วพี่น้องเนาะมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานหลังใหม่ว่าซั่นซะ ถ้าเพิ่นได้เงินได้คำมาแล้วนี่ ก็สิ ให้เพิ่นเฮ็ดแจกก็สิให้เฮ็ดบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเนาะ เฮ็ดน้อยๆเอา พอมันเหลือเงินไว้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานถ้าได้เงินได้เนาะ
แม่น โดยโดย น้อยช่ำเฮ็ด นั่นแน่เฮ็ดห้าหลวงจะดี
เฮ็ดฮ้านระวงบ่ เฮ็ดให้หยังอะน่ะ
แม่นแบบ เอาเฮ็ดบ่แม่นที่ เอานั่นเอื้อน้องได้หุ่มเก็บเงินกันคำว่าพอค่าตู้เลยเก็บกัน แต่เขายังเก็บ
ฮะ
แต่เขาเฮ็ดห้าแล้ววงเขายังเก็บน้ำหาเขาก็เฮ็ดเอาไม่เท่าอ่ะ
มีบ่
แม่น
แบบนั้นก็ได้
แม่น
เออ
มึงสิเฮ็ดบ่ได้แล้วบัดเขาเฮ็ดเงินเขายังเก็บเงินนะมึงว่ะ
อ้ายน้องหั่นนะ
เฮ็ดแล้วแหละเป็นหยังแม่น
ลาวเทิงเนาะมันต่างกันเนาะ
แม่นก็บ่พอหาระวงไหลก็เก็บกันใช่คัน
เออยังใช้ได้อยู่เด้อนี่เจ้าบ่มีสายฉากบ่
ใช้ได้ บ่มี
ฉากไว้เมื่อฉากเอื้อนมันเท่าไว้
แม่น
เออลำบากอีหลีพี่น้องเนาะ อยากได้เฮือนครัวนี่แหละพี่น้องเนาะท่านได้เฮือนครัวก่อนใครดอกผากระจาดแล้วมาตีไทยพี่น้องเนาะ จังใดก็ได้ เปิดเอกสารลับสุดยอดใบแจ้งเกิดแต่กี้ว่าสิบเอ็ดปีแล้วได้ข่อยว่าแถวอ้อยอันนี้ละแปดปี
แม่น
แปดปีหนึ่งแล้วนะ
แม่น
เก้าปีที่มานี่เลย เก้าปีใกล้
อันนี้ก็
วัน
บ่จื้ออันนี้ไม่เท่าอ่ะสิบปีสิบเอ็ดแล้วเราอ่ะ
วันเดือนห้าแล้วเกิด
เดือนห้า
โอ้ย เขาต้องเบิ่งเอาตามใบเกิดเวลาเห็น
แม่น
เห็นใบเกิดอีหยังนะ
ไอ้บอกบอกคนคันรู้จักฮะเบิ่ง ใบแจ้งเกิดมันหั่นยังรู้จัก
จะบอกกันไม่ถามว่า
แม่น บอกกับเราบ่เป็นดอกบ่เป็นหนังสือ
อ๋อตัวว่าไม่เท่าบ่เป็นหนังสืออีก
แม่น บ่มีใครเป็นนะเฮือนนะ
อืม
มีแต่นางตุ๊กตาละเป็น
นางตุ๊กตาเป็นกว่าหมู่เนาะ
แม่น
นั่นแล้วนางตุ๊กตาเราเรียนเนี่ยแล้วเรียนจบมใดจ้ะ น้องจัน
ปห้า
เรียนจบปห้า
แม่น
จบปห้าแต่ว่าเราก็พออ่านได้เขียนออกแม่นบ่
แม่น
เออ ดีแล้วสาวแตงอ่อนนะ
บ่บอดมาเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้กำลังจักโมง บ่ได้ยินเสียงคือ เสียงรถเพิ่นเลยตื่นมันมาฮอดพี่บิดตื่นเราบัดนี้ ตื่นรถคือบ่มีฮอดเสียงเราเฮ็ดใช้
โดดแล้วบอกไม่เสียง
แม่นเราเฮ็ดให้ให้ตื่นบ่เห็นเรามาฮอดพี่บ่บิดรถ
แต่แล้วจวดจะบ่
เราบิดรถใช่เราเห็นให้ตื่น
อืม
คือว่าคือบ่มีฮอดเสียงว่าล่ะ เราหมดเสียงมาฮอดพี่บัด ผิดรถ
มาฮอดพี่แล้วเปิดเสียง
แม่น เราเห็นให้ตื่น ก็แล้วเพิ่นว่าเบา ลีเข้ามาเพิ่นเลยสิเข้ามานำเพิ่นอีกว่ะ
พาอันชาวน้ำมาน้ำมานี่ชาวน้ำอยากมาน้ำเพิ่นว่ามัน
แม่น
ถึงแล้วบ่ได้มาหายามถ้าแต่อ่อนเลยสิมาน้ำ ติดดากมาน้ำเพิ่นว่า
แม่น
บ่ได้มาหาได้ถึง ตั้งแต่มือพ่อเฒ่าเสียใหม่ๆชาวน้ำมาเนาะ
แม่น
คันแล้วเจ้าจื้อบ่ชื่อข้าวเปียกมาเด้มื้อนั้นน่ะ
โดย
เจ้าจื้อจะบ่
ชื่อ
อ๋อ อดทนเอาซะแต่อ่อนน่ะเนาะ
แม่น
ภาวนาให้เจ้าได้เงินไวๆ
โดย
เพราะว่าเพิ่นนัดว่าเดือนสามบ่
โดย
อีกเดือนสองเดือนนี่แหละอีกเดือนปลายเนาะเพิ่นนัดเนาะ
แม่น แม่น
ภาวนาให้เพิ่นได้เงินไวๆพี่น้องเนาะ คันได้เงินมาแล้วนี่ เว้าลิให้เพิ่น ที่อันเว้าอยู่ว่าให้เฮ็ดน้อยๆเอา แจกก็ได้ เฮ็ดใหญ่ก็เบิดเงินซื่อๆ
แม่น
เฮาขอเพียงเฮามนต์ครูบาถ้ามนต์ครูบาก็แสดงว่าเพิ่นได้ขึ้นสวรรค์แล้ว
โดย แม่น
ฉะนั้นก็ได้เก็บเงินไว้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ดีกว่าเนาะ
โดย
พอมีชีวิตที่ดีขึ้นเราบ่ต้องดิ้นรนอีหยังกระดักกระด้อมากมาย เรื่องชีวิตเนาะ พอได้ตุ้มหาเชื่อก็บ่ได้มีบ่นี่นี่
บ่มี
จะนอนสาดนี่บ่กับลูก
แม่นมันบ่มีนะ
ป๊าดเด้อพี่น้องนะนอนสาดนี่นะ กับลูกนะผู้มีผู้ได้ก็ได้ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะความช่วยเหลืออันนี้ก็ได้บ่แม่นว่า อันใดเบาลิถ่ายก็อยากให้ได้คู่คนแหละบางคนลูกหลายก็ได้แต่ว่าคนนี้ลูกน้อย สาเหตุที่เราบ่ได้นี่ญ้อนเราเว้าบ่เก่งซื่อได้พี่น้องเราให้บ่เป็นเราเสแสร้งบ่ได้พี่น้องเนาะ บางคนเนาะพี่น้องเนาะ ให้เอาก็มีให้แล้วบ่ได้ อันนี้ก็ได้เว้าลิบ่ได้เว้ากับไผเท่าใดพี่น้อง เนาะ อ่าจังใดก็ยังเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อสัตว์อ่อนเดี๋ยวตอนแรกข่อยสิมาแวะอีกเทื่อนึงข่อยขึ้นไปพุ่นทางบ้านนาโพก่อนมื้อนี้
โดย โดย
สิพาไปเบิ่งสิไปเบิ่งพ่อเฒ่าอันหนึงแล้วก็อยู่คนเดียวคือกันอยู่เฮือนหลังน้อยๆก็เกาะเกาะหนึ่งเข้ากันเองจนที่ย่างบ่ได้แหละซ้ำพ่อเฒ่าสุนแล้วอันนั้นก็ได้
โดย แม่น
อยู่ผู้เดียวบ่มีลูกมีหลานนั่นน่ะ เป็นตากระบาปแล้วได้จังใดก็ได้เอาโอเคจังอ่อนจังใดก็
มันอยู่ผู้เดียวว่ามัน
แม่น
เมียละตายเห็นบ่
แม่น
ยันโม เฒ่าชุนทรนี่ก็บ่จักอันนั้นก็กินบำนาญคือกัน
อืม บ่แม่นบ่แม่นดอกนั่นนั่นน่ะ ลูกเราตายเบิดผู้นั้นน่ะต่างต่างกัน
อะไรจ้ะ แม่น
ผู้นั้นน่ะ
เมียละตายแล้วนะ
เจือ
เจตายังเลยลืมเลย
เอาไว้ให้น้องอ้อยโรงเรียนตอนแรกเด้อเงินห้าพัน
เลย
อันชาวไตอ่อนบ่มีพี่น้องเนาะ
ขอบใจ
ได้กับคลิปนี้เบาลี่สิขอตัวก่อนพี่น้องเนาะ จังไดก็อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง
เลย
อ่ะสบายดีชาวไตอ่อน
สบายดี